ชมบรรยากาศ AO Service นะครับนี่คือบรรยากาศหน้าร้านนะครับเนืองแน่นแล้วก็ขอบคุณพี่ชายนะครับวัดไก่เตี้ยขอบคุณมากๆเลยนะครับผม
ขอบคุณมากครับพี่ขอบคุณครับผมดีมาก
อันนี้ทำช่วงล่างโลช่วงล่างนะได้ของแถมได้กระติกยัง
ได้ได้เดี๋ยวติดอะไรครับ
กระติกอ่ะเดี๋ยวหนูเอากระติกให้รอแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งครับ แป๊บหนึ่งก้อยเอากระติกให้พี่หน่อยด่วนเลย นี่อันนี้ก็คือเราส่งรถนะครับผมแล้วก็ อันนี้คือมี story นะสำหรับผมก็คือตั้งแต่เด็กขึ้นตั้งแต่เด็กเพราะเคยไปเตะบอลอยู่แถวแถววัดพุทไธนะครับผมวัดไก่เตี้ยสถานีวัดไก่เตี้ย
รู้จักอยู่พวกแบงค์พวกอะไรที่เคยนั่นน่ะรู้จักอยู่
อ่า ใช่นักบอลนักฟุตบอลนะครับผมแมทอินนี่
บอลพวกแมนอินน่ะ
อันนี้หนูแถมให้ครับขอบคุณมากนะครับพี่ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับผม
อ่า
ไปก่อนนะครับ
ครับขับรถดีครับผม ไปเดี๋ยวผมพาไปชม ได้เลยครับเดี๋ยวผมพาไปชมข้างในต่อไป ไปไป ไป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  ไป อันนี้คือบรรยากาศข้างใน AO Service นะตอนนี้นะครับผมแน่นเต็มทุกช่องทาง เดี๋ยวพาดูทีละคันนะครับคันนี้ มีเสียง ดังตอนเดินหน้าถอยหลังนะครับช่วงล่างดังนะเดี๋ยวผมจะจัดการให้เช็คให้นะครับแล้วก็คันนี้เดี๋ยวไล่เรียงดูตามใบงานเลยนะคันนี้น่าจะเกี่ยวกับช่วงล่างนะครับช่วงล่างเต็มระบบเลยอันนี้ก็คือยางกันฝุ่นโช้คแล้วก็เปลี่ยนโช้คหน้านะครับเดี๋ยวจัดการให้ เคสนี้โอเวอร์ฮอนเกียร์เต็มระบบนะตอนนี้ยกขึ้นเรียบร้อยแล้วใช่ไหมช่างแมนอ่ายกเกียร์ขึ้นเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็นี่ อันนี้ ในส่วนของแพที่ผมทำความสะอาดให้คุณลูกค้านะครับเพราะเราต้องยกแพลงเคสนี้รอแจ้งลูกค้าอย่างที่บอกครับ คุณลูกค้าไม่รู้นะครับว่าเครื่องของลูกค้าเนี่ยมีรอยเชื่อมรอยแตกนี้มาเสื้อสูบแต่เดี๋ยวผมจัดการให้จบแน่นอน แล้วก็เคสนี้ หมุนอย่างนี้ได้ไหม เคสนี้คือ Toyota Vigo นะครับเนียนกิฟเลยซ่อมรั่วนะ สี่ท็อปเท่าควายแปดแปดหกแปดนะครับเสร็จเรียบร้อยแล้วแหละอันนี้ก็คือเปลี่ยนฝาด้วยเป็นฝาอลูมิเนียมนะอันเนี้ยสวยงามจบแน่นอน เคสนี้ ที เอฟ อาร์ สดใส ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ที เอฟ อาร์ อันเนี้ยแบบ เก้าสิบ ของแท้โตมารุ่นผมเลยอะสามสิบกว่าปีอันนี้นะครับเคสนี้เราประกอบทะเบียนอะไรอยู่ อันนี้ก็ซ่อมรั่วนะหรือฝาหน้าชิ้นส่วนของงานเสื้อสูบฝาสูบเนี่ย ขัดหน้าให้เรียบร้อยแล้วเพราะเราเปลี่ยนเป็นฝาสูบเลยนะเสื้อผมก็แต่งให้เรียบร้อยทำความสะอาดแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเคสนี้ทะเบียน ทะเบียนอะไรเอ่ยคันนี้ อ่ะ อันนี้นะครับกอไก่ล้อเรือห้าเก้าสามหนึ่งสุพรรณบุรีนะครับผมจะพยายามทำคลิปแบบนี้ให้พี่ๆเจ้าของรถทุกคนอ่ะได้รู้ว่ารถตัวเอง ไปถึงไหนแล้วนะครับผมจบแน่นอนทุกคัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ แล้วก็เคสนี้ เคสนี้เนี่ยเป็นเครื่อง ที เอฟ อาร์ ที่ผมจะต้องดูแลอย่างดีและมันเป็นความยากของผมมากเพราะว่าเครื่องเนี่ยมันเอาลงยากมากนะครับดูเครื่อง เพราะว่ามันต้องยกกระดองเลยสำหรับเคสนี้นะแต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำแล้วก็มีการคุยกับลูกค้าอีกทีหนึ่งนะครับเพราะเราตรวจเช็คอย่างละเอียดแล้วเราจะถนอมรถลูกค้าให้แบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลย เคสนี้ Civic เป็นไรใบงานถ่ายน้ำมันเครื่องถ่ายน้ำมันเกียร์ถ่ายของเหลวนะครับผมแล้วก็อันนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับ อันนี้ ดีแม็ก อ่าอันนี้ผมจะให้ดูนี่ เซตช่วงล่างเซตช่วงล่างจะมีลูกหมากบนลูกหมากล่างนะบนล่าง rack คันชักลูกหมากกันโคลงอันนี้คือครบและในส่วนของลูกหมากก็คือสิบ ห้าจุดสิบตัวแล้วรวมถึงผ้าเบรกหลังยางกันฝุ่น rack ยางโคลงผ่าแล้วก็บูทด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะเก็บของเก่าคืนลูกค้าแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยเดี๋ยวผมทำคลิปแยกอีกทีหนึ่งสำหรับคันนี้นะ อันนี้รถพี่ใช่ไหมครับนี่พี่เจ้าของรถดูรถอยู่ด้วยนะครับขออนุญาตนะครับพี่ แล้วก็คันนี้ คันนี้รถพี่สาวที่ทำไปแล้วแล้วก็มีซินเพาขับรั่วใช่ไหมแมนซินเพาขับใช่ไหม อ่าซินเพาขับนะครับมีน้ำมันหยดเดี๋ยวผมจะเก็บทำความสะอาดให้พี่สาวอย่างดีแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะครับอันเนี้ยผมทำไปประมาณสักอาทิตย์หนึ่งเคสเนี่ยไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะครับเดี๋ยวผมจะดูแลอย่างดีไปดูกันต่อ ไป มาดูข้างนอก ข้างนอกข้างนอกเนี่ยผมต้องบอกงี้ว่าข้างนอกกล้องหมุนนะครับข้างนอกเนี่ยคือเนืองแน่นในส่วนของช่วงล่างก็คือเต็มระบบผมโละช่วงล่างแบบปึ้งปึ้งปึ้งร้อยเปอร์เซ็นต์ช่วงล่างอย่างลพบุรีอันนี้ช่วงล่างจากกทมนะครับผมแล้วก็ อันนี้เรียบร้อยแล้วใช่ไหมครับวีโก้พี่ชายจาก กาญจนบุรีอันนี้ก็เดี๋ยวดูแลให้นะครับอันนี้ก็เรียบร้อยแล้วเดี๋ยวผมจัดการให้นะครับผมแล้วก็ในส่วนของตรงเนี้ย โอเวอร์ฮอนเนี่ยกล้องมาข้างนอกเลยครับ มีรถเข้ามาทุกวันนะครับและผมจะดูแลอย่างดีเคสนี้ ที เอฟ อาร์ เปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินแก้วเดี๋ยวเราจะทำคลิปไปดูอีกทีนึงแต่เครื่องเสร็จแล้วแล้วก็ในส่วนของรถที่มาจอดเห็นไหมครับไปรษณีย์ไทยก็มาอยู่กับผมทุกคันจบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะครับใครที่เอารถมาฝากไว้กับผมไม่ต้องผิดหวัง เอ โอ Service ของผมซื่อสัตย์จริงใจแจ้งตรงจุดครับฝากติดตามด้วยนะครับขอบคุณครับ